มติที่ประชุมศบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศบคเป็นประธานวันนี้มีการเห็นชอบนะคะขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรออกไปอีกเป็นระยะเวลา 2 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 จนถึง 31 มกราคม 2565 ค่ะ และที่ประชุมศบคยังเห็นชอบปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม 6 จังหวัดให้เป็น 0 จังหวัด และให้ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิวค่ะ ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดง 39 จังหวัดถูกปรับให้เหลือ 23 จังหวัด พื้นที่ควบคุมสีส้มจาก 23 จังหวัดยังคงเป็น 23 จังหวัดนะคะ พื้นที่เฝ้าระวังสูงหรือว่าสีเหลืองจาก 5 จังหวัดเป็น 24 จังหวัดโดยไม่มีพื้นที่เฝ้าระวังหรือสีเขียวค่ะ ส่วนพื้นที่สีฟ้าหรือพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว 4 จังหวัดถูกปรับให้เป็น 7 จังหวัดนะคะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครกระบี่กาญจนบุรีนนทบุรีปทุมธานีพังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ ส่วนมาตรการป้องกันควบคุมโควิด -19 สำหรับกิจการสถานบันเทิงยังคงมีมติให้เปิดตามกำหนดการเดิมนะคะคือตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2565 ส่วนมาตรการป้องกันและควบคุมให้จำหน่ายสุราได้ไม่เกิน 23 นาฬิกาค่ะแล้วก็เปิดบริการได้ไม่เกิน 24 นาฬิการวมถึงงดกิจกรรมให้บริการคาราโอเกะการจัดพื้นที่เต้นรำส่วนกลางการบริการเครื่องดื่มที่มีการใช้แก้วร่วมกันกิจกรรมส่งเสริมการขายรวมถึงงดการให้บริการหรือกิจกรรมที่มีการคลุกคลีและสัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้าค่ะ